เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ปอบกระหังบ้านดอน คนอีสาน เชื่อกันว่าปอบเกิดจากการเรียนมนต์หรือการเรียนเป็นผีฟ้าผีแถน คำว่ามนต์หรือมนตรา มีมากมาย ง่ายๆแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือ มนต์พุทธ กับมนต์มาร มนต์ใดที่เรียนไว้เพื่อป้องกันตนเองจากการเบียดเบียน ทำร้ายหรือแคล้วคลาดปลอดภัย อาจจะช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นสุจริตชน ในยามจำเป็นได้ เรียกว่ามนต์พุทธ ถ้ามีลักษณะตรงกันข้ามก็คือ เรียนไว้เพื่อทำร้ายหรือเบียดเบียนผู้อื่น หรือมีรากฐานตั้งอยู่บนกิเลสตัณหา อย่างนี้เรียกว่ามนต์มาร เช่นวิชาทอนหนังบังฟัน ปั้นหุ่นปั้นรอยไถเศรษฐี คือมนต์ที่เรียนเพื่อให้ตนเองมั่งคั่งร่ำรวยกว่าคนอื่นทำเสน่ห์ยาแฝด เสกข้าวขึ้นลานหรือเสกเป่า เพื่อให้ข้าวเปลือกจากที่อื่นมาอยู่ในลานข้าวของตนให้มากๆเข้าเรื่องกันเลยนะครับณหมู่บ้านดอน เป็นบ้านป่าขาดอนในภาคอีสาน สมัย 20-30 ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ชาวบ้าน จะยึดอาชีพทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ ได้แก่วัวควาย หมูไก่เป็ด ตามแต่ละครอบครัวจะยึดประกอบอาชีพกัน บางครอบครัวก็จะเดินทางเข้าตัวจังหวัด เพื่อไปทำงานรับจ้างทุกอย่างที่เขาจ้าง เพื่อแลกเงินมาจุนเจือครอบครัวของตน ในช่วงนั้นภาคอีสานเข้าสู่ฤดูฝน ชาวบ้านจะลงนาเตรียมไถนาพรวนดินเพื่อจะปลูกข้าว บางครอบครัวส่วนใหญ่จะนอนพักกันที่กระท่อมปลายนา หรือคนอีสานจะเรียกกันว่าเถียงนา เพื่อเฝ้านาของตน หรือไม่ ก็เพราะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาปลูกข้าว ครอบครัวยายกาสีก็เช่นเดียวกัน แกมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ จะปลูกบ้านแยกตัวออกห่างจากหมู่บ้านค่อนไปทางเชิงป่า เพราะแกได้ย้ายถิ่นฐานมาจากหมู่บ้านอื่น มาจับจองที่ทำมาหากินที่บ้านดอนแห่งนี้ ยายกาสี แกเป็นหญิงชราอายุย่างเข้า70 กว่าปีแล้ว ยังดีที่แกมีมะลิ ลูกสาวอยู่ดูแลและช่วยงานบ้านด้วยดี ส่วนยายกาสี แกเคยเป็นหมอน้ำมนต์ช่วยเหลือชาวบ้าน ใครโดนของทำคุณไสย มาหาแกเพื่อช่วยปัดเป่ารักษา ก็ถือว่าหายเกือบจะทุกคนที่มาหาแก ยายกาสีแกเป็นคนจิตใจดี แม้ค่าครูในการรักษาแค่29 บาท ถ้าอยากให้เยอะกว่านั้น แกก็จะไม่รับ แกจะบอกให้คนที่มารักษาว่า ถ้าอยากให้เงินมากกว่า29 บาทนั้น ให้พวกเอง นำเงินนั้นไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้านของเราเองเลยนะ ข้าจะได้สาธุบุญด้วย นี่คือการช่วยเหลือของแก ทำให้ชาวบ้านรักใคร่ชอบแกเป็นอย่างมาก วันหนึ่งยายกาสีแกป่วยไม่สบาย ไม่สามารถทำพิธีช่วยเหลือชาวบ้านได้ เพราะความชราภาพของแกด้วย มะลิจึงนำยายกาสี ซึ่งเป็นแม่ของตนไปรักษาที่โรงพยาบาลแผนปัจจุบันดีกว่า ถึงแกเองจะเป็นหมอน้ำมนต์ก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถรักษาตัวเองได้เหมือนเดิม ความทราบถึงไอ้มิ่ง ลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน ไอ้มิ่งเป็นนักเลงเกเรหาเรื่องคนไปทั่ว ด้วยคิดว่าตนเองเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้าน ไอ้มิ่งเองก็ชอบมะลิเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่มะลิไม่เล่นด้วย วันนั้นเอง ไอ้มิ่งทราบข่าวว่ามะลิ จะพายายกาสีไปรักษาที่ในเมือง จึงมาแสดงตนอยากช่วยพายายกาสีและมะลิไปรักษา พูดตรงๆก็คืออยากมาทำคะแนนทำดีกับมะลินั่นแหละ ส่วนตัวมะลิเองก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าไอ้มิ่งสักเท่าไหร่นัก เพราะเป็นนักเลงหัวไม้ แต่ด้วยมะลิก็ไม่มีทางที่จะเลือกและไม่มีรถที่จะไป อีกอย่างมะลิก็คิดว่า แม่อาการหนักขึ้นทุกวัน จึงลืมเรื่องที่ไม่ชอบขี้หน้าไอ้มิ่งไปเลย ยอมรับความช่วยเหลือจากไอ้มิ่งลูกชายผู้ใหญ่บ้านต่อไป ขณะรถของไอ้มิ่งที่มียายกาสีนอนป่วยอยู่บนรถ เคลื่อนที่ออกไปจากหมู่บ้าน เพื่อมุ่งหน้าตรงไปยังโรงพยาบาลในตัวอำเภอต่อไป บนรถมะลิเอาแต่นั่งนิ่งเงียบ ไม่พูดไม่จา กังวลใจอยู่ตลอดเวลาเรื่องแม่ของตน และกังวลเรื่องไอ้มิ่งด้วย มะลิ ทำไมไม่พูดจากับพี่บ้างเลย เอาแต่นั่งก้มหน้าอย่างเดียว ไอ้มิ่งเอ่ยถามมะลิออกไป พี่เองก็เป็นห่วงยายกาสีเช่นเดียวกันนะมะลิ พี่ถึงได้พามาส่งรักษาที่โรงพยาบาลนี้ไง มะลิจะไม่ขอบคุณพี่บ้างเลยหรอ ในความช่วยเหลือของพี่ มะลิยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณ แบบไม่เต็มใจมากนัก ไอ้มิ่งดูท่าแล้ว ก็เกิดมีแผนในใจที่คิดไม่ดีกับมะลิเกิดขึ้น ค่ำคืนกลางดึกในคืนวันเดียวกันนั่นเอง เมื่อไปส่ง ยายกาสีกับมะลิที่โรงพยาบาลแล้ว ไอ้มิ่งพร้อมด้วยลูกน้องไปพบหมอผีประจำหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมอผีคนนี้มีชื่อว่าหมอดำ เป็นหมอผีที่เก่งกล้าวิชาไสยเวทสายดำ หรือพวกเรียนอวิชชาทำของทำคุณไสย พ่อหมอพ่อหมอ พ่อหมอดำอยู่ไหมครับ ลูกน้องของไอ้มิ่งร้องแหกคอตะโกนถาม เออข้าอยู่นี่แหละขึ้นมาสิ เมื่อไอ้มิ่งขึ้นมาพบพ่อหมออยู่บนบ้านแล้ว เข้าเรื่องเข้าประเด็นกันเลยแล้วกัน ไอ้มิ่งเอ่ยออกไปว่า พ่อหมอ ข้าเองหลงรักนางมะลิลูกสาวยายกาสี อยากให้พ่อหมอช่วยหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ข้าได้สมหวังกับความรักกับมะลิด้วยเถิด ข้าจะตอบแทนน้ำใจพ่อหมอดำอย่างงาม ได้ ได้เลย ข้ารับปากเองไอ้มิ่ง หมอดำตอบรับทันที พ่อยายกาสี เคยเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับหมอดำ ทำให้วันหนึ่งหมอดำ ได้ถูกอาจารย์ขับออกจากสำนัก เพียงเพราะหมอดำอิจฉาริษยายายกาสี ที่ร่ำเรียนวิชาเก่งกว่า จะหาวิธีกลั่นแกล้งยายกาสีต่างๆนานา ทำให้ความทราบถึงอาจารย์จึงขับไล่หมอดำออกจากสำนัก ทำให้ความแค้นในครั้งนั้นจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ ข้าจะทำพิธีขึ้นในวันพระใหญ่ คืนพระจันทร์เต็มดวงเองจงมาพบข้าที่สำนักแห่งนี้ ไอ้มิ่งดีใจที่พ่อหมอรับปากและสั่งการแบบนั้น เตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาถึงในอีกวันแต่หารู้ไม่ว่า หมอดำ จะใช้มิ่งลูกของผู้ใหญ่บ้านเป็นเครื่องมือเพื่อไปกำจัดยายกาสี ค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันพระใหญ่ก็มาถึง ไอ้มิ่งเดินทางไปสำนักพ่อหมอดำที่เดิม เมื่อไปถึงก็กราบพ่อหมอดำแล้วบอกว่าข้าพร้อมทำพิธีแล้ว เพื่อมาลีคนที่ข้ารัก หมอดำยิ้มมุมปากก่อนจะบอกขั้นตอนให้มิ่งทราบว่า เขากำลังจะถ่ายทอด สายดำวิชาแห่งนี้ให้กับไอ้มิ่ง ไปกำจัดยายกาสี ซึ่งแกนอนป่วยอยู่ที่บ้านหลังจากกลับมาพักฟื้นที่บ้าน เมื่อเลิกที่จะทำพิธีเริ่มขึ้น หมอดำได้ให้ว่านกระหังให้ไอ้มิ่ง ได้เคี้ยวกลืนลงไปในท้อง พร้อมกับบอกว่า หลังจากจบพิธีเองจะบินได้เหมือนกระหัง และมีพละกำลังมหาศาล เมื่อเองนึกถึงหน้าของข้า หลังจากนี้ให้เองไปกำจัดยายกาสีซึ่งเป็นเสี้ยนหนามของข้าเองและของเจ้าด้วย เองก็จะสามารถนำมะลิ มาครอบครองได้อย่างสมใจ ข้าจะนั่งทำพิธีที่สำนักของข้าผู้ช่วยเอง แต่ข้าขอเตือนเองว่า ห้ามเองบินไปลอดราวตากผ้าบ้านคนอื่นหรือที่ไหนก็ตาม มันจะทำให้ของสิ่งนั้นเสื่อมลง เองต้องระวังให้มากๆไอ้มิ่งรับปากเป็นมั่นเหมาะ ขณะเดียวกันนั้นปรากฏกระด้งฝัดข้าวเกิดงอกขึ้นที่แขนสองข้างของไอ้มิ่ง พร้อมที่กำลังจะบิน ลูกน้องของไอ้มิ่งสองคนที่เห็นดังนั้นตาค้างและเป็นลมล้มพับลงไป ทันทีที่กระหังไอ้มิ่ง ยอมทำทุกวิถีทางที่จะได้มะลิมาครอบครอง เมื่อกระหังไอ้มิ่ง บินมาถึงบ้านยายกาสีในตอนกลางดึกของคืนพระจันทร์เต็มดวง ปรากฏเสียงสุนัขแถวนั้นเห่าหอนเสียงดังมาก กระหังไอ้มิ่ง บินโฉบลงไปกัดกินสุนัขอย่างตะกาตะกาม แล้วมุ่งตรงไปยังบ้านยายกาสีและนางมะลิ กระหังไอ้มิ่งไม่ทันได้ระวัง บริเวณข้างหน้าทางขึ้นบันไดบ้านจะมีราวตากผ้า ปรากฏไอ้มิ่งบินโฉบลงไปลอดใต้ราวตากผ้า ซึ่งมีผ้าถุงเปื้อนประจำเดือนของนางมะลิ ตากไว้ตรงนั้นพอดีทำให้ความทราบถึงหมอดำ ที่กำลังกระทำพิธีที่สำนัก ตกใจ และหวาดระแวงขึ้นมาในทันที คงมีอะไรเกิดขึ้นกับไอ้มิ่งเป็นแน่แท้ ขณะนี้ ตัวของหมอดำร้อนดังไฟเผาพอไอ้มิ่งได้ไปทำผิดครูทำให้ของเสื่อมและกระทบมาถึงตน จึงรีบยุติการทำพิธี และได้เรียกให้กระหังไอ้มิ่งกลับมาที่สำนักโดยด่วน ไม่ทันการเสียแล้ว หมอดำกากเลือดเลือดไหลออกจากทวารทั้งเก้าเสียชีวิตต่อหน้าลูกน้องของไอ้มิ่ง กลางวงประกอบพิธีที่สำนักของตน ขณะนั้นปรากฏร่างของกระหังไอ้มิ่งมาถึงที่สำนัก ด้วยท่าทางหมดกำลังเช่นเดียวกัน พอมาเจอศพของหมอดำที่นอนจมกองเลือดอยู่เบื้องหน้า ทำให้ตนเองตกใจ ว่าจะทำยังไงกันต่อไป ในขณะที่ร่างของตนเองยังเป็นกระหังอยู่เช่นนี้จะกลับเป็นคนธรรมดาไปได้ยังไง ไม่นานขณะที่ฟันและเล็บของไอ้มิ่งงอกออกมา เขาลืมสติว่าตนเองเป็นมนุษย์ไปเพราะไม่มีใครช่วยถอนของหรือเอาว่านกระหังออกจากเขาได้ หมอดำก็เสียแล้วจากนี้กระหังของไอ้มิ่ง นอกจากจะเป็นกระหังแล้ว ยังเป็นปอบกระหังอีกด้วยเพราะทำผิดครูในครั้งนั้น ปอบกระหังไอ้มิ่งได้ควักใส่ลูกน้องสองคนกินอย่างลืมตัวจากนั้นก็บินหนีหายไปทางด้านหลังสำนักหมอดำเช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวการเสียชีวิตของหมอดำผู้เก่งกล้าวิชาอาคม ได้แพร่กระจายออกไป จะมีใครทราบได้ว่า เสียเพราะผ้าถุงเปื้อนประจำเดือนของนางมะลิ ยายกาสีเองแกก็ทราบเรื่องนี้ก็ได้แต่ปลงสังเวชในใจ คงเป็นเพราะกรรมของไอ้หมอดำเอง และอีกอย่างเพราะคุณงามความดีบุญบารมีของยายกาสีและคุณงามความดี ของความที่เป็นกตัญญูของนางมะลิที่มีต่อแม่ มาเป็นเกราะกำบัง คุ้มภัยจากหมู่มารที่จะมาทำอันตรายของตนได้ ผู้ใหญ่บ้าน ได้ออกคำสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันนำศพของหมอดำและลูกน้องไอ้มิ่งสองคน มาทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปหลังจากนั้นไม่นาน ผู้ใหญ่บ้านได้ทราบข่าวของลูก ว่าลูกตนกลายเป็นกระหัง จากชาวบ้านในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงมาบอกข่าว เพราะปอบกระหังไอ้มิ่งออกล่าหากินซากสัตว์เลี้ยงชาวบ้านและล้มตายเป็นจำนวนมาก เพราะคนไปเจอและเห็นหน้าจึงได้รู้ว่าปอบกระหังนั้นเป็นไอ้มิ่ง และได้ทราบว่าหมอธรรมที่หมู่บ้านนั้น ได้กำจัดปราบปอบกระหังไอ้มิ่งจนสิ้นซากไปแล้ว ผู้ใหญ่รู้สึกเสียใจ กับลูกชายของตนที่ทำตัวเองแท้ๆเป็นกรรมเป็นเวรแบบไหนไม่ทราบได้ ผู้ใหญ่บ้าน จึงมีวิธีเดียวที่จะช่วยลูกได้ก็คือการเข้าวัดปฏิบัติธรรม เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับลูกชายของตน ถึงจะเกเรแค่ไหนก็รักและผูกพันกับลูกคนนี้ และมะลิเองก็อยู่ดูแลยายกาสีจบจนถึงวาระสุดท้ายของแก หลังจากนั้นก็มีลูกชายกำนัน มาพบรักอยู่กินกับนางมะลิ สร้างครอบครัวในหมู่บ้านด้วยความสุขตลอดมาหมู่บ้านดอนแห่งนั้น จึงสงบสุขมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ